สวัสดีครับ พบกันกับเรื่องเด่นประเด็นจันทร์นะครับ การเคลื่อนโคจรของดาวจันทร์มีผลอย่างไรกับชีวิตของคุณนะครับ ในช่วงของ ยี่สิบสอง มิถุนายนจนถึงประมาณ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็มาดูกันครับว่าใน episode ที่ หก WFS ของเรานะครับ เป็นอย่างไรบ้าง เราเริ่มต้นด้วยวงจรของดวงดาวนะครับ ดวงดาวก็จะมีการเคลื่อนย้ายตามที่เห็นแบบนี้นะครับ ในวันที่เริ่มต้นนะครับ เราจะเริ่มต้นที่วันที่เท่าไหร่ดีครับ เริ่มต้นวันนี้เลยละกันนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง เดือนมิถุนายนนะครับผม วันที่ ยี่สิบสอง เดือนมิถุนายนนะครับ ดาวจันทร์ได้เข้ามาสู่ในราศีพิจิกแล้วนะครับ ดาวจันทร์เองเป็นดาวที่จะไปกระตุ้นแต่ละลัคนาแล้วก็ไปกระตุ้นตามเรือนต่างๆนะครับ ตนุกดุมภาสาชาพันธุปุตตะอริปตนิมรณะสุภกรรมลาภะและวินาศะ คุณได้รู้จักในเรื่องของนิยามของแต่ละเรือนไปแล้วนะครับ ก็ตนุคือตัวตนเนาะ กดุมภะคือสิ่งที่ติดตัวมานะครับ สาชะคือคนรอบข้าง พันธุคือเรื่องของที่บ้านการขวนขวาย ปุตตะคือเรื่องของบริวารนะครับ อริคือเรื่องของอุปสรรคและศัตรู ปัตตนิคือคู่ครองและหุ้นส่วนนะครับ แล้วก็อะไรครับมรณะโรคภัยไข้เจ็บเสื่อมสลายหายไปนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของสุภาพความสุขความเจริญความคิดนะครับ แล้วก็มาเป็นกรรมะการงานนะครับ แล้วก็มาเป็นลาภะลาภผล แล้วก็วินาศะพังทลายและไกลโพ้นนะครับ เราเริ่มต้นที่วันนี้นะครับ เวลา หกนาฬิกายี่สิบหกนาทีนะครับ เมื่อตอนเช้านะครับ ของวันที่ ยี่สิบหก อ่ะ ยี่สิบสอง เดือนหก ปี หกสี่ ดาวจันทร์หมายเลขสอง เข้าที่ราศีพิจิกดูตามแบบนี้ไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาก็อยู่ประมาณสัก สอง วันครึ่งนะครับ เขาก็จะย้ายในวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนหก เวลา แปดโมงสี่สิบห้า นาทีนะครับ จะเห็นว่ามันจะอยู่ประมาณ สอง วันกว่าๆนิดๆนะ เขาจะตามปฏิทินของเขาอะนะครับ เข้าสู่ราศีอะไรครับ เข้าสู่ในเรือนของราศีธนูนะครับ เสร็จแล้วหลังจากตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันมีดาวหนึ่งดวงที่ย้ายนะครับ นั่นคือดาวศุกร์ครับ ดาวศุกร์เราจะเริ่มย้าย ย้ายจากที่เขาอยู่ในเรือนของราศีพฤษภาเมถุนนะครับ ย้ายเข้ามาเป็นอะไรครับเป็นราชาโชคนะครับ เป็นราชาโชคในราศีกรกฎนะครับ ย้ายตอนกี่โมงครับ ย้ายตอนตีหนึ่งยี่สิบของวันที่ ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีกรกฎ คนลัคนาราศีมังกร คนลัคนาราศีที่ดีๆเนี่ยก็พวกที่ศุกร์มาทับตัวเองเนี่ยถือว่าจะดีการเงินความรักเข้ามานะครับ มังกรกรกฎเนาะกันอย่างเงี้ยโอ้โหถือว่าดีนะครับ ตุลเองก็ถือว่าดีนะ ที่ไม่ดีก็นั่นแหละรู้กันนะครับ ถ้าไม่รู้ก็ไปดูในเพจ เอ่อ ในคลิปที่ผ่านมานะครับ สิบสอง คลิปนะครับ อ่ะ ไปต่อที่พอวันที่ ยี่สิบห้า ดาวศุกร์ย้ายเข้ามาที่กรกฎเป็นถึงราชาโชคนะครับ ก็ไปต่อที่วันที่ ยี่สิบหก ครับ ดาวจันทร์ก็เข้ามาอยู่ตรงนี้มันก็กลับไปส่องกับกรกฎทันที โอ้โห น่าจะมีข่าวดีแหละนะครับแล้วก็ไปต่อที่วันที่ยี่สิบแปดนะครับเข้าที่ราศีกุมนะครับก็ไปบริหารจัดการกับดาวพฤหัสไปแล้วก็ไปต่อที่นี่ครับสีฟ้าคือวาระแห่งชาติเขาก็จะกินไปถึงสามสิบแล้วก็หนึ่งถูกไหมครับกินไปถึงสามสิบแล้วก็หนึ่งเลยนั่นคือวาระแห่งชาติไปอยู่ที่ราศีมีนเป็นสีฟ้านะครับแล้วก็ไปต่อด้วยหลังจากนี้ก็จะมีดาวอีกหนึ่งดวงย้ายนะครับนั่นคือดาวอะไรครับนั่นคือดาวพุธครับดาวพุธย้ายจากที่ราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมถุนเป็นดาวพุธเกษตรบดีนะครับความหมายว่ายังไงไปดูคลิปที่ผ่านมาย้ายวันที่เท่าไหร่ครับวันที่สองเดือนเจ็ดนะครับกรกฎาคมนะครับก็ สิบห้าจุดสี่เจ็ด นะ สามโมงสี่สิบเจ็ดนาทีตอนบ่ายนะครับย้ายเข้าที่ราศีเมถุนเมถุนก็ดีขึ้นพฤกรกฎก็น่าจะแย่ลงในเรื่องของการเจรจาค้าขายนะครับประมาณนี้แล้วก็ไปต่อนะครับก็คือดาวจันทร์ย้ายอีกนะครับสามเดือนเจ็ดนะครับหกโมงสามสิบหกนะครับแล้วก็เป็นห้าเดือนเจ็ดนะครับย้ายไปที่ราศีพฤษภแล้วก็ดาวจันทร์ก็ไปกระตุ้นที่ราศีอะไรครับราศีเมถุนวันที่แปดก็จะมากระตุ้นหนึ่งกับสี่ของคนราศีเมถุนวันนี้นี่เองนะครับแล้วก็ไปต่อที่การย้ายของดาวดวงสุดท้ายครับนั่นคือดาวเกตครับดาวเกตจะย้ายเห็นไหมครับดาวเกตเขาจะย้ายย้อนกลับมาที่ราศีสิงห์นะครับย้ายตอนกี่โมงครับย้ายตอนตีสองสี่สิบหกนะครับเพราะนั้นวันที่เก้าดาวเกตย้ายกลับมานะครับจากนั้นก็วันที่สิบนะครับก็มาอยู่ที่กรกฎดาวจันทร์นะครับแล้วก็มาวันที่เท่าไหร่ครับสิบสามอยู่ที่ดาวจันทร์ราศีสิงห์นะครับราศีสิงห์ก็จะมีสองเก้าอยู่ตรงนี้อ่าถูกกระตุ้นละนะครับก็ไปต่อที่อันสุดท้ายนั่นคือวันที่สิบห้า สิบหกวาระแห่งชาติอีกแล้ววาระแห่งชาติจะอยู่ในแกนของราศีกันกับราศี มีนนะครับเพราะฉะนั้นก็โชคลาภน่าจะเป็นของใครน่าจะรู้อยู่นะครับนี่คือเรื่องของการย้ายของดวงดาวผมไม่ต้องพูดมากนะเพราะว่าพูดมากไปก็ไม่ฟังกันนะครับเพราะนั้นไปต่อแบบรวดเร็วเลยนะครับของแต่ละราศีครับราศีแรกเลยราศีกันนะครับไม่ใช่ราศีพิจิกจ้าอ่า The Bride ของเรานะครับ The Bride ตอน work from home หน้าตาก็จะประมาณนี้หุ่นก็จะประมาณนี้นะครับให้ดูสีนะครับให้คุณแคปหน้าจอแล้วก็ดูในเรื่องของสีไปเลยนะครับว่าอืมเดี๋ยวนะครับปรับสีนิดนึงโอ้ภาพมันคงจะปรับสีไม่ได้นะครับคงจะสว่างแบบนี้ไปนะครับ ได้ไหมอ่ะได้อ่ะโอเคได้ละนะครับเพราะฉะนั้นให้ดูสีนะครับว่าสีเหลืองคือธรรมดาสีฟ้าคือวาระแห่งชาตินะครับตกอะไรปุตตะตกลาภะอ่านะ ตกลาภะนะครับ เสร็จแล้วสีแดงนี่คือวันที่ไม่ต้องทำอะไรที่มันแบบมงคลไปติดต่องานนู่นนี่นั่นมรณะโรคภัยไข้เจ็บต้องระวัง พอมันย้ายมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บมันไปเจอใครครับ มันเจอหนึ่งกับหกครับ คนลัคนาราศีพิจิกช่วงนี้มันไม่ดีอยู่แล้วนะครับ ไม่ดีในเรื่องของการงาน พอว่าพอดาวจันทร์ไปอยู่ตรงนี้ไปอยู่ตรงอลิด้วย มันก็โยกเข้าหากันได้นะครับสามเดือนเจ็ด สามเดือนเจ็ดตรงกับวันที่เท่าไหร่ครับสามเดือนเจ็ดตรงกับวันเสาร์เนาะอ่าหยุดงานพอดีเลยสาม สี่นะครับแล้วก็มาตรงที่วันที่เท่าไหร่ครับวันที่แปดใช่ไหมครับวันที่แปดก็มาเป็นวันพฤหัสศุกร์เนาะตรงนี้พฤหัสศุกร์วันที่ตกมรณะต้องระวังเรื่องของสุขภาพเรื่องของการงานนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีพิจิกครับคุณก็จะมีช่วงที่ไม่ดีคือสีแดงอย่าติดต่องานอย่านู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็ระวังสุขภาพของคุณไว้แล้วก็มันก็ไปกระตุ้นหนึ่งกับหกที่อยู่ในเรือนของมรณะด้วยไปกระตุ้นอลิที่มนุษย์อยู่นะครับประมาณนี้นะครับไปต่อที่ลัคนาราศีต่อไปเลยครับคิดว่าพวกคุณคงจะดูแล้วเข้าใจแล้วล่ะนะไม่ต้องอธิบายเยอะก็แล้วกันนะครับอ่ะนะเพราะนั้นราศีต่อไปคือลัคนาราศีธนูแคทนิสของเรานะครับ work from home หุ่นก็จะเอามาแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันวินาศของคุณนะครับพรุ่งนี้ก็วินาศอยู่นะครับยี่สิบสี่ค่อยดีขึ้นเนาะแล้วไปสามสิบอ่าสามสิบเป็นพันธุนะเป็นกัมมะวันที่เท่าไหร่วันที่สิบห้า สิบหกนะครับประมาณนั้นนะครับก็ขวนขวายหาราบผลอะไรก็ว่ากันไปนะประมาณนั้นแต่ตอนที่มันย้ายมาอยู่ตรงนี้เนี่ยก็เกตมันออกไปแล้วล่ะนะครับทีนี้ไปดูครับว่าอลิอุ้ยอันนี้ต้องเป็นสีแดงนะครับตรงนี้ต้องเป็นสีแดงนะอันนี้ก็คืออลินะตรงนี้เปลี่ยนเลยว่าเป็นสีแดงนะครับให้เขียนต้องเขียนไหมครับเออไม่ต้องเขียนแล้วนะครับอ่าตรงนี้เป็นสีแดงนะเขาทำผิดมานะครับอ่าวันที่ห้า หก เจ็ดนะครับแล้วก็วันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองตรงนี้ต้องระวังเพราะนั้นมีตั้งแต่พรุ่งนี้วินาศนะครับแล้วก็ไปห้า หก เจ็ดแล้วก็สิบ สิบเอ็ด สิบสองประมาณนั้นนะครับไปต่อที่นี่ครับไดอาน่านะครับลัคนาราศีมังกรนะครับก็ตั้งตนุไว้ตรงนี้นะครับก็วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ตรงกับวันอะไรวันศุกร์เสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ต้องระวังดาววินาศนะครับวินาศเรื่องอะไรเล็งไปหาเรื่องการงานได้ไหมได้อลิก็มาอยู่ที่แปด เก้า สิบนะครับแล้วก็สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้านิดหนึ่งนะครับเพราะนั้นสีแดงคืออะไรที่เราจะต้องหลบมันนะครับอย่าไปยุ่งวุ่นวายหรือว่าพยายามที่จะเบาๆไว้ยิ่งคนลัคนาราศีอะไรเอ่ยราศีมังกรเองดาวพุธย้ายเข้ามาอยู่ตรงนี้ในวันที่สอง แปดมาเจอกับสองมาเจอกับสี่เรียบร้อยแล้วนะครับสี่มาเจอกับหนึ่งอยู่ตรงนี้หนึ่ง สี่การทำสัญญามีอุปสรรคเกิดขึ้นได้นะครับเพราะนั้นก็ต้องระวังช่วงนี้นะครับแล้วเกตย้ายมาตรงนี้ตั้งแต่วันที่เก้าละวันที่สิบสามจันทร์ก็มาเจอโรคภัยไข้เจ็บครับประมาณนั้นนะไปต่อที่ลลัคคอปนะครับผมลัคนาราศีกุมนะ ลัคนาอยู่ตรงนี้นะครับของเขาก็จะมีวินาศวันที่ยี่สิบหกใช่ไหมครับยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดประมาณนี้นะครับวินาศดาวแหละครับวินาศดาวเสาร์ก็ต้องว่าระวังมันไปกระตุ้นเรื่องแม่ไปกระตุ้นเรื่องกระดูกและหลังนะประมาณนี้แล้วก็ไปเรือนอริตรงไหนครับเรือนอริไปเจอใครครับไปเจอดาวศุกร์แน่นอนนะครับเพราะนั้นกับเรื่องของการเงินนะครับเรื่องของการเงินเรื่องของความรักต้องระวังในวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับแล้วก็เรื่องของมรณะโรคภัยไข้เจ็บอ่าไม่เจอดาวอะไรนะครับก็อาจจะเล็งกลับไปเจอดาวมาอะไรไหมมีดาวอะไรอยู่ในนี้ในดวงชะตาของเราดาวจันทร์ก็ไปกระตุ้นตรงนั้นนะครับเปล่าไปต่อที่ลัคนาราศีมีนครับลัคนาราศีมีนเองนะครับครอปหน้าจอไปนะครับผมแล้วก็ไปใช้ให้เป็นนะครับผมอธิบายไปหลายรอบแล้วคงไม่อธิบายมากมายไปกว่านี้นะครับผมเพราะว่าคิดว่าเข้าใจกันละนะก็ดูการเคลื่อนโคจรของดาวจันทร์ให้เป็นก็แล้วกันนะครับช่วงที่เป็นวินาศนะครับยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบซื้อหวยได้จ้ะนะแล้วก็ไปต่อที่อลินะครับอลิก็จะไปอยู่ที่สิบสาม สิบสี่นะครับมันก็จะไปเจอดาวเกตนะครับเพราะนั้นอาจจะเป็นอุปสรรคปุ๊บปั๊บทันทีทันใดเกี่ยวกับอะไรที่แบบว่าเราไม่คาดฝันว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับไปต่อที่ลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีเมษนะครับชูสีไทเฮาของเรานะครับ ป้าเก็บหวยไม่ได้หรือเปล่าเนี่ยทำไมนะตาบึ้งตึงแต่ว่านางแตกทุกวันนะเนี่ยนางแตกทั้งฮานอยทั้งลาวทุกวันเลยนะยินดีกับนางด้วยนะครับอ่าไปดูที่ลัคนาราศีเมษครับลัคนาราศีเมษวินาศอริมรณะเป็นช่วงเวลาอย่างวันนี้อะไรวันนี้มรณะไม่เชื่อเหมือนกันนะครับคนบางคนนะครับเวลาที่ดาวตกอยู่ในเรือนมรณะเขากลับได้โชคเออนี่คือคุยกันนอกรอบเขาบอกว่าเออทำไมเวลาดาวจันทร์ไปกระตุ้นวินาศไปกระตุ้นมรณะไปกระตุ้นพวกเนี้ยเขากลับได้โชคลาภเออมันก็แปลกเหมือนกันสงสัยไม่ผิดมนุษย์มนากันนะครับประมาณนั้นเนาะไม่น่านะไม่ค่อยมีใครมาคบหานะนะอืมนะครับช่วงที่มรณะคือวันนี้พรุ่งนี้นะครับก็มีอะไรอ่ะอืมก็ไปเจอสี่แปดที่อยู่กระดุมพระอ่ะเนาะก็ต้องระวังเรื่องของการเงินการถูกหลอกได้ไหมเนาะประมาณนั้นนะครับแล้ววินาศก็ไม่เจอดาวอะไรนะครับวันที่สามสิบเนาะซื้อหวยอาจจะ นางบางคนอาจจะถูกบางคนอาจจะไม่ถูกเนาะดวงของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ไปดูที่อ่าสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดก็วันหวยออกอีกแล้วก็ไม่เจอใครเพราะว่าเกตย้ายออกไปแล้วนะครับประมาณนี้นะครับแต่ว่าคนปกติที่ไม่ไม่ใช่คนไม่ปกติแบบนางนะครับก็ให้ใช้ดาวแบบปกตินะอืมประมาณนั้นนะไปต่อที่ลัคนาราศีพฤษภครับลัคนาราศีพฤษภคีโอของเรานะครับอืมนะคีโอพัฒถิ่นของเรานั่นเองนะครับลัคนาราศีพฤษภนะครับสี่แปดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับดาวจันทร์ก็ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะครับก็ตกเรือนมรณะก็มีดาวอะไรไหมก็ต้องระวังไว้นิดนึงนะครับแล้วก็มาวินาศวินาศก็ไปเจอมฤตยูนะครับสาม สี่ ห้านะครับแล้วก็ หมดละเนาะอลิผ่านมาเรียบร้อยละเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเมื่อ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 ต้นอาทิตย์ผ่านมาเรียบร้อยละนะครับไปเจออลิมาเรียบร้อยละนะครับลัคนาราศีพฤษภนะครับดูตามนี้ไปเลยนะครับลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีเมถุนนะครับลัคนาราศีเมถุนเองวันนี้อลินะครับอลิอุปสรรคเยอะแยะมากมายนะครับมรณะก็ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะครับผมก็ประมาณเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็มาวินาศห้า หก เจ็ดนะครับห้า หก เจ็ดจะไปเจอใครไปเจอดาวแปดดวงเดียวนะครับก็ระวังไว้หน่อยละกันแล้วดาวมรณะก็ไปเจอเสาแม่นะครับไปเจอเรื่องของ เอ่อโรคเกี่ยวกับกระดูกนะครับประมาณนั้นนะไปต่อที่ลัคนาราศีกรกฎครับล่าแดจังกลมของเรานะครับแดจังกลมของเรานั้นเราบอกว่าเอ่อนี่ครับอลิอยู่ที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะครับก็เป็นวันพฤหัสศุกร์นะครับแล้วก็มายี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะครับก็ประมาณวันไหนอังคารพุธหน้านะครับเป็นมรณะเจอดาวพฤหัสต้องระวังในเรื่องของกรดไหลย้อนลองเรื่องของพ่อเรื่องของสุขภาพนะครับแล้วก็มาเจออลินะครับอลิเขาเจออะไรครับเจอเรื่องของการงานเรื่องของการเจรจาเพราะสี่ย้ายมาละเนาะเป็นวันที่แปด เก้า สิบนะครับเจอทั้งหนึ่งเจอทั้งสี่การยกเลิกสัญญาต้องระวังตรงนี้เอาไว้นะครับแล้วก็ไปดูต่อที่ลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีสิงห์ครับลัคนาราศีสิงห์เองนะครับก็ไปเจอยี่สิบหกวันอลิก็ไปเจอเสาระวังจะทะเลาะกับแม่หรือผู้หญิงนะครับประมาณนี้ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดวันเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็มามรณะสามสิบเนาะสามสิบ หนึ่ง สองนะครับก็อาจจะไม่ถูกหวยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วก็ไปที่ในเรือนของวินาศะที่ประมาณวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองไปเจอใครครับไปเจอดาวศุกร์เรื่องของความรักความรักห่างหายเนาะอย่าทำอะไรอย่าคิดอะไรรวดเร็วจนเกินไปเนาะอังคารไปเจอกับเสาร์ไปเจอศุกร์ไปเจอกับราหูด้วยระวังอุบัติเหตุเอาไว้นะครับในช่วงของวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับไปต่อที่ในอาริสนะครับลัคนาราศีกันครับลัคนาราศีกันไปเจอยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบนะครับจันทร์อังคารพุธ หน้านะครับก็ไปเจอใครไปเจอพฤหัสนะครับไปทะเลาะกับผู้ใหญ่ต้องระวังแล้วก็ไปมรณะที่ดาวมฤตยูโลกเก่ากลับมานะครับในวันที่สาม สี่ ห้านะครับแล้วก็มาเจอวินาศะนะครับสิบสาม สิบสี่ สิบห้าไปเจอดาวเกตอีกก็ปุ๊บปั๊บทันทีทันใดทะเลาะกับผู้ใหญ่โลกของผู้ใหญ่โลกของคนที่บ้านโลกเก่าๆโลกแบบเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไปแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดประมาณนั้นแต่เรื่องโชคลาภโอเคมีสีฟ้าอยู่ทั้งคู่นะครับประมาณนี้เนาะลัคนาราศีสุดท้ายอย่างครับลัคนาราศีสุดท้ายมาเวลของเราลัคนาราศีตุลครับ ไปที่อลิสามสิบ สามสิบเอ็ดเนาะสามสิบเอ็ดไม่มีเดือนนี้ไม่มีสามสิบเอ็ดวันสามสิบ หนึ่งนะครับก็ไม่เจอดาวอะไรนะครับก็เป็นอลินะครับแล้วก็ห้า หก เจ็ดนะครับไปเจอมรณะก็โรคขึ้นขาหยั่งนะครับหรือว่าโรคภายในตรวจช่องคลอดนู่นนี่นั่นเนาะเกี่ยวกับเรื่องของอวัยวะเพศอวัยวะสืบพันธุ์หรือโรคอะไรประหลาดประหลาดอาจจะมา ก็ได้นะครับระวังโควิดไว้ก็ดีนะครับในช่วงนี้เนาะห้า หก เจ็ดนะครับหรือทำอะไรเกี่ยวกับพวกโควิดแม้ฉีดยาฉีดยงอะไรเงี้ยนะได้ไหมอ่าประมาณนี้เนาะแล้วก็วินาศะก็คืออะไรครับไม่มีดาวอะไรนะครับสิบห้า สิบหก เจ็ดมีเกณฑ์เดินทางไกลประมาณนี้นะครับดาวของคนลัคนาราศีตุลก็จะกระตุ้นประมาณนี้นะดาวศุกร์การงานอะไรก็โอเคนะดีอยู่นะครับเพราะถือว่าตุลในเดือนนี้ดีนะครับนี่คือ นะครับก็คืออันนี้ครับสวัสดีครับ